บ่เห็นไผแต่โดน <coughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง จ๊ะเอ๋
เออ
สบายดีอ้ายสบายดีเอื้อย
สบายดี
โอ้เนาะ เป็นจั่งใด
เป็นไงอ่ะ
สวัสดีเพิ่นนะสวัสดีแม่เด้อ
สบายดีพ่อแม่
เออสบายดีลูกสบายดี
เด้อเด้อเอาสบายดีพี่น้องครับ
นั่งนั่งนั่ง
ได้
บ่ได้เจอกันนาน
ได้
โอ้ยอยู่ว่าเช้าสิจกมาหายเพิ่นบาบาบ่ได้มาจักจะไปได้ว่ะ
ได้
มึงดูหนึ่ง
เพราะว่าเขาสิเอามาให้อันนั้น
เฮ้ย <laughs> ขึ้นมานั่งพี่อ้ายขึ้นมานั่งพี่
นั่งก่อน
มันสูงกว่าน้อง
โอ้เป็นยังบ่แม่คือมานั่งโลดมา
มึงดูมันสูงกว่าน้องซั่น
อ้ายเจ้าก็บ่ค่อยอยู่ที่ไปไหนดอกน้องก็ได้พอก็เฮ็ดเสียเกาะให้ละกะ
อ่าขึ้นไปนั่งหั้นแล้ว
ก็แก้บ้าอยู่บ้านนั่นละกะสิเฮ็ดสู่ชะตาของเกาะให้อีกมื้อแลงเพิ่นนอนบ่หลับ
พี่มานั่งพี่ นั่งทางเอื้อยพู้น
อืม
กินข้าวก็บ่แซ่บ
ควันเที่ยว ควันเที่ยวไปหากิซี่
ขออนุญาตพี่น้อง เอา
อืม
ได้เอิ่งนั้นกับเวลาพี่น้องเลย
แม่อื่นก็บ่หลายดอกครับอยู่ครับ
เด้บ่ได้กับอาใหม่เฮายังเด้เฮาบ่ได้กินอยู่
อ่ะ
หอยแบ่งกันกินแล้วเนาะ
โอ้ได้บ่หลายก็เอามาเนาะ
บ่ได้มา บ่ได้ขึ้นมาหาพี่น้องแต่เฮิงแล้วพ่อค้าก็ได้
พอแห้งอยากได้เนี่ยกินมาใหายหักบ่ได้นะ สั่งกับปอมเขามื้อนั้นก็บ่ได้
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เฮาก็ไปเอาน้ำไม้หักเนี่ยกับน้องเคยไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่
น่ะ
อืม
สั่งเขาโลหนึ่งใช่ไหมให้น้องชายสิลงมาเอา
ได้
บ้านคน
คนทางเหนือผัดบ่ตกมึงดูเอ้ย
โอ
ทาง้เฮาแห้งๆน่ะ
ยจะมาแห้งแค่กำเฮางานน้องเอ้ยก็แม่ยังก็ได้
แห้งก็แห้งโพด
สบายดีพี่น้อง
บ่ค่อยได้อยู่ดีพี่น้องเอ้ยพ่อค้าก็ได้แต่ว่ายุ่งยากแน่นะครอบครัวก็ได้พ่อค้าก็ได้
นอกแต่ว่าพี่น้องอยู่
นอนบ่หลับบ่
เมื่อย โดยเมื่อย
นอนบ่รับงานที่เขาก็บ่แซ่บ
บ่ได้ซักยาบ่ซั่น
ยาก็บ่ซัก
บ่ได้ซัก
ซักยาบำรุงน่ะว่า
แบบว่า เกือบหลับไปหน่อยหนึ่งแล้วก็แบบว่าเรารู้เมื่อมาแล้วก็แบบว่านอนบ่หลับหั้นนะน้องผู้ค้าก็ได้
ความเที่ยว
อืมแล้วแต่ว่าว่าสิสู่ชะตาของเขา
แบบแบบว่าคิด แต่ว่า บ่อยากคิดแต่แบบมันแบบคิดหั้นนะ ไป
ยังคิดอยู่ฮอดลูกอยู่บ่
โดยคิดคิดตลอดเลยผู้ค้านี่คิด
คิดแล้วก็นอนบ่หลับแล้วบัดนั้นประสาทเฮา
เพราะว่าทำใจแง่ว่ะ
คิดขนาดเลยตัวนี้นะบ่
ตก
ให้ให้อ้ายคิดแต่ว่า
มีวันลืมเลย
บ่แม่นบ่มีแต่เฮา
อืม แล้วเขาก็ว่างั้นแล้วแต่
เนาะ
แบบ
บอก
แบบว่า ก็เลยไป หมอเบิ่งแบบว่าบ่สบายใจหั้นนะผู้ค้าก็ได้ ไปหมอเบิ่งก็มีว่าเพิ่นว่า
แล้วเพิ่นว่าแนวใดอ้าย
แบบว่ามีแนวสิ่งที่ว่ามันเทียบเทียมหั้นนะแบบว่า
อื
เพราะว่า
แหละ
ม
ร่างกายเฮามันบ่แข็งแรง
อืม
แล้วแบบว่าพาให้ผู้ค้าคิดไปทั่วทีปหั้นนะผู้ค้าก็บ่จักแนวสิเว้าเลยผู้ค้าก็ได้แบบว่าเมื่อย
ตัวที่มันเฮาบ่เหลียวบ่เห็นนะ
เขาก็จักเฮ็ดยังไงเขาก็
สิ่งที่ว่าบ่อยากคิดเลยก็
แรงหันแรงนี่อยู่
คิดไปหั้นนะแล้วมันแบบว่า
ป้านนี่ก็ป้ามันโพงเฮืองหิน
ยอมผู้ค้าตัวนี้ยอมอีหลีตัวนี้ก็ว่า
เจอใต้เจอเนื้อไป แก้บ้า
จับ ชะตาขาดเพิ่นว่า
ว่าถ้าจ้าเพิ่นก็ขาด
อืมเห็นแล้วบ่
เลย
ก็เอื้อสิเฮ็ดแรง
ก็แม่นหั้นแหละจั่งนอนบ่หลับนะอ้ายเอ้ย
แล้ว
จั่งว่าผู้ค้าก็อุก
ก็นอนก็นอนบ่หลับ
เห็นแล้วบ่ชะตา
อีหลีตัวนี้น่ะอุกขนาดเลย
ถ้าจ้ามื้อแลงก็สิเฮ็ด
เออแก้ไปเถอะ
ก็เสียเคราะห์มาชื่น
แน่
แบบว่ามีแต่คิดแบบว่ามีแต่
ก็เสียเคราะห์เครื่องร้อยให้เพิ่น
คิดแบบว่ามีคนแบบปองร้ายแนวนี้นะหาแต่ผู้ค้าบ่ได้อยากคิดแบบว่า แบบว่าเว้าให้สู่เพิ่นฟังแล้วมีแต่ว่าแบบว่าเขาแบบว่าตัวนั้นมันพาให้มาเป็นแนวนี้คิดไปแบบนั้นนะ
เพิ่นก็ว่ามีแนวพาเว้า ไปเบิ่งหมอ
แล้วผู้ค้าก็บ่จัก
จักมันยังแล้วพาเว้าเขาก็บ่จัก
อันตัวนี้น่ะบ่จัก แต่ว่าผู้ข้าก็ยอมอยู่กับ
เฮ็ดหยังวะ
ที่กับเพิ่นท้วงแม่ร้อยอีร้อยว่า เพิ่นไปบะแล้วบ่ได้แก้หั้นนะแล้วมา
อืม
แก้
ทำให้
ก็แ
ยังซะนี่
อื
ก้แล้ว
มาทำให้ผู้ข้าคิด
ม
ไปแก้แล้ว
หั้นนะ
แก้ได้เอื้อย ได้แก้
อืม
แต่ว่า
เบิดได๋
ว่าแก้แล้วขอยไปแก้บ้านนี่
ผู้ข้าก็บ่จักหลายพี่น้องเอ้ยผู้ข้าก็ถ้าว่ามันเป็นได้ก็ผู้ข้าก็ยอมแหละ
แก้อะไรแล้วมันก็ค่อย
เบิดทุกๆคนแหละ
บนบานศาลกล่าวไว้
ดีขึ้นดอก
โดย
อืม
แล้วต้อง
ยอมผู้ข้า
คนก็ว่ามัน
แก้
ก็ได้
คือเช้าถึงคนว่า
เบิดทุกภาคส่วนที่อยู่ในรายการนี่ก็คือผู้ข้าก็ยอมอีหลีผู้ข้ายอมตัวนี้น่ะ
ข้อยก็ไปเฮ็ดเบิดแต่ว่านนี่บ้านโพงบ้านเฮือนหินก็บ้าให้พอวงตะกี้เพิ่นหา
อืม
ให้บักลงไปแก้ผัดบ่แล้วแหละบ้า
ของแม่ แม่เป็นคนไปบา
โดยแต่ว่าข้อยก็ไปแก้เอง
โดย จั่งว่าผู้ข้าก็อุกอั่งคือกันอุกในใจนี่ อุกหลาย
บ่จะให้ก็ให้บ่จะหัวก็หัวอ้ายเจ้าน่ะก็จ้า
ฮะ
ได้ข้อยก็เลย
อันเป็นหั้นใด
อืม
โอ้ย
จั่งว่าผู้ข้าก็
บ่จะให้ก็ให้อู้อู้โอ้ยเหือให้ยังเฮ้ย
อืม
บัดเจ้ามาจักเลยข้อยอยากให้เขาว่ามันอยากให้เองมัน
อืม
จั่งบ่แม่นไห้คิดฮอดลูกติ
ก็ทั้งคิดฮอดก็คิดฮอดผู้ข้าคิดฮอดแท้คิดฮอดลูกแต่ว่า
คิดฮอดอยู่แต่ว่าสิบ่ไห้แม่นบ่ คันแม่น อั่นปกตินะ
ก็ ก็ฮ้ายอยู่ก็ยอมรับว่าฮ้ายอยู่ธรรมดา
ก็ธรรมดาให้เป็นเป็นบาง
นั่นแหละ
โดยเป็นบางครั้งอะนะแต่ว่าคิดตามมาก็
ครั้งบางตอนหั้นนะน้องเอ้ยเอื้อยก็อุกคือกันจักสิเฮ็ดวิธีใดเอื้อยก็คิดหลายอันหลายแนว
จากระยะจากพี่น้องบอกผู้ข้ามาก็ ก็มีแต่ว่ามีหยังก็ให้กำลังใจผู้ข้าก็ผู้ข้าก็ขอบอกขอบใจหลายแต่ว่ามันหักมันมาเรื่อยๆหั้นนะ
แม่น
มันตึบมาเลย
แบบอยู่ซื่อก็มา
อื
โลดอันนี้เป็นแนวนี้
ก็ให้
ม
แหละผู้ข้าเลยยอม
น้ำตาล
เว้ากันดีๆเรื่องนี้
ตัวนี้น่ะ
พยายาม
ก็ให้
จักผู้ข้าสิเฮ็ดแนวใดจั่งว่า
พยายามเข้มแข็ง
ไปแล้วก็ว่า
จักหน่อยมันสิมีแนวมาซูนเรา
เข้มแข็งแหน่เฮ้ยว่าแนวใดก็อดเอาข้อยก็คือกันว่าคุณฮอดลูกน่ะข้อยก็ยังว่าวางไปนำแหน่ข้อยว่า
ก็คิดแต่ว่าบ่มีแต่เรา
อืม
ให้คิดแต่ว่าบ่มีแต่เราหั้นแหละ ให้คิดแต่ว่าเราก็สิตายคือกันนั่นอ้าย เอาแบบนี้โลด
อืมมาแล้วน้องเอ้ยข้อยก็
บ่รู้มื้อใดเราเราอยู่เราก็ต้องสู้ สู้เพื่อหยังเพื่อลูก
แม่นยังว่าอืม
เราอยู่เราก็ต้องสู้ สู้ สู้เพื่อตัวเอง
ก็เจ้าเพิ่นเว้ากับเพิ่นท้วงว่า
เพื่อครอบครัวหั้นแหละ
มีแม่หญิงคนหนึ่งว่าซั่นในเรือนแหละแต่ว่ามาเฮ็ดให้ผู้ขาดนี่นี่นะ
อื
ข้อยก็บอกครอบ
เออก็บอก
ม
แล้วแม่นะว่าละเริ่มจะขายเยอะเชียข้อยก็ละมาเลยนะข้อยไปบูชมบูชา
ครอบแล้ว ว่า ผู้หญิงคนแก่ว่าซั่นนะ นั่นนี่แหละ ก็ยายก็บ่ได้เฮ็ดเลยก็
ข้อยก็มาเริ่ม
อืม
กรณีแนวนี้แหละผู้ข้าก็บ่จักผู้ข้าน่ะ
ต้นใหม่ บูชมบูชาขึ้นไป
บ่จักรายสิเว้าเลยผู้ข้าก็ได้
แน่
มันแบบคนมันใจเสียมันก็ลงลืมไปเลยนะแบบเบื่อเปื่อยไปเนี่ย
โดย
แต่ว่าผู้ข้าก็ยอมตัวเองอยู่ยอมก็ยอมแหละเอาไปมาโลดคิดไปเรื่อยเปื่อยเอาไปมาโลดเอาไปมาโลดบ่จักหน้าจักหลังผู้ข้าก็ยอมเลยน้องเอ้ยผู้ข้าก็ยอมอีหลีตัวนี้น่ะสิ่งที่ว่าผู้ข้าบ่ได้คิดก็แบบว่า
บ่จะหายก็หายบ่จะหัวก็หัว
คือแบบว่า มีแบบมาชวนชวนคิดไปแบบนี้หั้นนะ
อืม
ทั้งที่ว่าเป็นแบบนี้แล้วจนได้เว้าสู่แม่ร้อยฟังแม่น้องอ้ายฟังว่าเฮ้ยผู้ข้าคือเป็นแบบนี้ว่า
ตั้งสติดีดีหั้นแหละอ้ายเอ้ย จักหน่อยผัดสิ
แต่ว่าผู้ข้ายอมอีหลี
เนาะ
ข้อยสิไปอยู่นำเจ้าแล้วเฮ้ยข้อยหัวว่าไปได้
ตัวนี้น่ะยอม
อืม
ว่าแนวข้อยให้ขาดผู้หนึ่งไปบัดนี้
บ่ค่อยดี
โดย
มาขาดผู้หนึ่งไปข้อยก็สิบ้าตายแล้วว่าบาดนี่เนาะเฮ็ดได้
อืม
จั่งว่าผู้ข้าเว้ากับอันแม่น้องไข่ดาวว่ากับแม่น้องอ้ายว่าคันว่าข้อยเป็นแบบนี้ย้านอยู่นำบ่ได้เด้ผู้ข้าว่านี่แหละเว้าความจริงเลยน้องผู้ข้าเนี่ยมันเป็นได้แบบว่ามันบ่คือเก่าหั้นนะ
ได เจ้าอย่าเว้านะข้อยว่า จิตใจบ่คือเก่าเพิ่นว่า
มันเป็นแนวนั้นแหละ มันแบบจักแนวใด แบบคือแบบว่าเราได้ยินปรากฏว่าเราได้ยินนี่มีคนมามาเว้าหั้นนะแบบเราได้ยินหั้นนะในเว้าในข้างๆเราได้ยินได้ยินข้างหูผู้ข้าได้ยินอีหลีน้องเอ้ยผู้ข้า
ตั้ง ตั้งสติเอาดีดี อืม เขาเว้าว่าแนวใด
เว้าแบบว่ามีแต่แบบว่าคิดว่ามีแต่ว่าให้ผู้ข้าไปชวนข้าในนั้นนี่หั้นนะชวนไปเฮ็ดในนั้นนี่หั้นนะผู้ข้ายอมซื่อนี่น่ะมีแต่ว่าเออมีคิดว่าพวกผู้ข้านี่ว่ามีแต่ว่าเก่งอันนี้นะในใจน่ะแท้จริงมันบ่เป็นเขาเป็นแบบนั้นหั้นนะ
อืม มาร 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 มารเข้า
นั่นนั่นแหละแต่ว่าผู้ข้าก็บ่จักตอนนี้น่ะ
ปลุก
ตั้ง
เออ
นอนก็ปลุกลุกขึ้นมาโอ้ย
ผู้ข้าบ่ได้หานี่หาใส่หยังผู้ข้าเว้าตามความจริงเลยจ้ะผู้ข้ายอมมาเลยน้อง
บ่เห็นพอบ่ได้ยินเอื้อยพอบ่ได้ยินหยังเนาะ
บ่ทุกคนน่ะยอมมาเลยแต่ว่าเว้า
ปลุกลุกขึ้นมาก็มานั่งให้คงหมกเลยบ่จักหยังกูนี่ก็ได้นอน
อืม
จังว่า
นอนปุ๊บจังหวะพอลุกมานั่งให้
อืม
อันหยังก็เสียเคราะห์แล้วแหละแม่นบ่เอื้อย
เสียแล้วเอื้อยเฮ็ดเครื่องร้อยเสียแล้ว
แน่
นั่นแหละ
อืม
วันประหัสเด้อเอื้อยเฮ็ด
ยังแต่
เลือดยังบัดนี้
ได้อาบน้ำมนต์แล้วนี่
น้ำอันเพิ่นรดน้ำให้ก็อาบไปเด้
โดย รดน้ำหั้นแหละก็ผู้ข้าก็อาบแล้วหั้นนะแล้วก็มีแต่ผู้ข้าก็
สูตรรดน้ำเอื้อยก็เฮ็ดให้อะ
สูตรรดน้ำแล้วแล้วบ่เป็นหยังดอก
โดยก็สิเฮ็ดคันคองหั้นแหละเนาะเฮ็ดคันคอง
อืมเพิ่นก็ว่าเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วแก้บะอิหยังแล้วนี่กับอันนี้ก็สิเซาขึ้นเพิ่นว่าก็พังไปเบิ่งเนาะหาก็เฮ็ดว่า
โดย
จังว่าแต่ข้าหันมาแล้วผู้ข้าก็คิดอยู่คิดคิดไปคิดไปว่าช่วงที่หว่างอีลอยลงมาแต่สวรรค์แล้วผู้ข้าเลยเว้าเมื่อคืนก็เว้าสู่แม่น้องไข่ดาวฟังแม่น้องอาฟังอยู่ว่ามาแบบว่าอยู่เรือนในเรือนแหละผู้ข้าว่าเห็นแบบปรากฏการณ์เห็นแบบว่ามันแปลกๆหั้นนะ
คืน
อืมอืม
ถ้าเว้าอยู่สิสู่ยายฟังนี่แหละหากก็เชื่อบ่หรือเชื่อบ่จักแต่ว่ามันมาแบบใดก็บ่จักหรือว่าคือเป็นสิ่งที่ว่าน้องเว้าหรือว่ามารหรือหยังก็ผู้ข้าก็บ่จักตัวนี้แหละ
แม่นแม่น
แบบมันเห็นในตาหั้นนะ
ทั้งว่าเฮือนชานเฮา
โดย
โดย
ก็อยู่มาสิบเก้าปีก็บ่เคยจ้างเคยงานเฮาก็ถือแต่แม่เฮา
มันก็เป็นนำจิตใจตัว
จังว่า
อืมมนต์ตัวนี้เอื้อก็บ่มี
เองแหน่หั้นแหละ
โดย
บ้านหัวเงินก็บ่มี
บัดนี้ผู้ข้าเลยว่า
คือจังไดจึงว่า
บัดนี้เห็นไผบ่ได้เห็นแต่ผู้ข้าบัดนี้
อ้าว ไผเห็นนำซะ
อีลอีลอยก็เห็นโดยน้องไข่ดาวก็เห็นโดยเห็นแต่
เห็นแต่กี้พู
อืมเห็นแต่
กี้เป็น
นนางเว้าก็มัน
กี้
โดย
ก็เป็นใช่มันหั้นแหล้ว
ก็เห็นในอีลอยก็ก็อีลอยเลยเว้าสู่ผู้ข้าฟังว่า
บัดนี้เพิ่นมาเป็นอย่างนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นหักเอื้อยก็บ่เคยจ้างจักเทื่อ
ขอว่าซั่นว่า เรามีเรื่องอยากเว้านำซั่น
สิกลายเป็น
อืม
อีนางแหละ
จิตอ่อนแล้วอ้ายนะ
เพราะว่า
อืมอ่อนเราเป็นคนอ่อนแอไงนะเป็นคนแบบเอื้อย
ว่าเห็นหยังลอยเห็นแม่หญิงคนหนึ่ง
พยายามเข้มแข็งอ้าย พยายามตั้งสติดีดี
อืม
โดย
นั่นแหละ
คันเจ้าเสียสติแล้วเจ้าสิไห้แล้วเจ้าสิเห็นนั่นเห็นนี่
อืม อืม
โดย
มารมันก็มาเบียดเจ้า
สิให้เราสู้
อืม
โดยโดย
จักหน่อยพัดสิกลายเป็นโซไปอีก
ก็นั่นแล้วเอื้อยก็อู้บ่เสียจังไดยังว่า
โดย ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าบ่ทุกคนเด้อ
อ้ออีหลีได๋
แล้ว
โดย
เฮ็ดจังได
เราต้องสู้ได๋
พยายามบ่ให้คิดแบบย้าน
เออ
เบิ่งดูเฮ้ยกูซี้
แล้วเขาก็ว่าอย่าคิดหลายเฮ้ยว่า
คิดไปเดี๋ยวไปเห็นมันโลดตึ๊บโลดใจผู้ข้าโยกในใจ
แหน่
กูซี้เบิ่ง
นะ
เบิ่ง
ต้นควงพุ่นน่ะ
จังว่าบ่จักสิเฮ็ดแนวใดจังว่านะ
อืมก็มันงามเลย เบิดเขาเอาเบิดแต่ลูกมันน่ะ
โดยอันนี้เอามาแต่หน้าไอ้จิตพุ่น
จังว่ามันเป็นได้ก็ผู้ข้านี่ในจุดนี้ของผู้ข้านี่ขอยอมทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ่
เป็นแนวใดก็ตั้งสติดีดีหั้นแหละ
อ๋อ
ได้หลงได้ลืมผู้ข้ายุ่งยากหลายคือเห็นนั่นแหละ
อย่าอั่น อย่าคิดหลาย
โดย
ถ้าคิดหลายแล้วแบบแบบจิตเราสิอ่อนแล้วมันสิแนว มีแนวมาแทรกอ้าย
โดย
นั่นแหละคอยก็ว่านั่นแหละ
เราเบิ่งนะเจ้าน่ะแบบ
โดย
จิตอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
นั่ง วางเกลือก็นั่งคือ
กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บผู้ข้าก็ซุมื้อนี้
อืม
นอนเชื่อไปก็ได้เล็กน้อยแล้วก็รู้เมื่อแล้วก็บ่หลับ มื้อคืนก็คือกันแต่ละมื้อพาแต่
อาบน้ำมนต์แล้วก็บ่เป็นหยังดอก
อืมงำมงเอื้อก็เห็ดให้อาบร้ายเกลือเลยนะงำมงก็ไปสูบไปเห็ดแล้วก็
โดย ยังว่าผู้ข้าก็ยอมเลยพี่น้องเอ้ยยอมเบิดทุกคนเลยผู้ข้าก็ได้
เราผู้อยู่ในนี้นะเรา <chuckles> พอสิคิดออกอยู่
จั่งว่าโอ้ โดย
จิตอ่อนแล้วมันมีแนวแทรก
อืม
โดย
ข้อยก็ว่างั้นแหละ
จั่งว่าผู้ข้าเลยบ่จักแนวสิเว้าเลยแบบว่าจนเว้ากับแม่เพิ่นเลยว่า คือเป็นแนวนี้ว่าผู้ข้าว่าแนวนี้น่ะ
นั่นแหละ
โดยเว้าอยู่ข้อยจนได้เว้าความจริงเลยเว้ากับเมียน่ะ
ตั้งสติให้มันเที่ยงเที่ยง
คือเป็นแบบนี้ว่าผู้ข้ามาอยู่ในบ้านนาบงนี่สิบปลายกว่าปีแล้ว
ได้ยินฮอดเสียงคนมาชวนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่าซั้นเบิ่งดู
คือเป็นแบบนี้ว่า
อืม บัดปลุกเอื้อยมาพังหือขอยบ่ยินบ่ยินยังไงเพราะว่าอยู่ในนี่ยังใจยังใจข่อยน่ะของข่อยบ่เห็นเนาะข่อยบ่ยินข่อยบ่เห็นข่อย
โดย
ผักเพิ่นกู้
ก็โอ้
โดย
ผักเพิ่น อั่น อยู่ในสวนน่ะบ่นี่นะ
โอ้ยปลูกกันพักสามสี่งานมีแต่หัวน้อยๆแน่นี่แหละหำ
โดย
อืม
บ่ใหญ่
ปลูกหญ้าแหน่ว่า
<laughs> เจ้าเอื้อยหากระพึ่งมันอันมังเอื้อยก็เอาขึ้นมาส่งมาให้
จั่งว่าย้านฮอดตัวเองซ้ำผู้ข้าก็ย้านเลย
<coughs> มันสิกลายเป็นหลอนไปเลยบ่อ้าย
อืม
โดยมันลักษณะนั้นหากแต่แบบว่าแบบมันมากึกเข้าไป
แบบว่ามันสิกลายเป็นหลอนแบบคือคล้ายคล้ายคนเล่นยา
เออคันว่าน้องเอ้ยเว้าความ
โดย
อืม
จริงเนาะความจัวคันว่าว่าสูบมาสูบลวกก็บ่ได้สูบ
อืม
ที่เราเนี่ยเป็กอยู่เกือบ
นั่นแหละ
สองพัน กีบกับเป็กกับบักเฮง สองพัน กีบสิได้หยังน้องขายกวางจิ้งแดงกับบ่เพิ่งเขาขายเนี่ย
ซักยาบำรุงนำเด้อเข็มละสิบพัน
โดย
ซักยาบำรุงนำ
คันว่าสูบคือจะเก่าเมื่อหลังกันน่ะก็ยังสิว่า
พอได้สิได้ นอนหลับแหน่
เด้ออ้าย
คันนอนบ่หลับนี่ร่างกายแฮ่งสิอ่อนเพลีย
มาแล้วข้าวน้ำกินก็บ่ค่อยได้ค่อยเลยอู้
ซักยาบำรุงนะ
ย
โดยโดย
บ่ซั้นก็ ให้ให้เขาซักเข้าเส้นให้มีแรง
ซักเข้าเส้นนั่นแหละอ้ายมันจั่งมีแรงเพราะ
อืม
โดย
มันเข้าเลือดโดยตรงเดะ
จั่งว่าคันผู้ข้าคิดแบบนี้จักหน่อยคนอื่นสิฆ่าผู้ข้าตายเดะสิเว้ากับเมียไดนี่ไดถ้าเว้าความจริงอันนี้น่ะบ่ได้ตั๋ว
เขาบอกหมอน่ะกา
แม่น
โดย
เขาว่าเพิ่นว่าอันเพิ่นเว้าเนาะเขาก็ว่าโอ้ยเบิดบ้านเบิดเมืองน่ะบ่มีไผเกลียดไผชังมีแต่ผู้ฮักผู้แพงได้เจ้า
อืม
บ่มีผู้ใดปองร้ายหยังจักอย่างเขาเว้าเลย
ก็ยอมอันนี้
อืม
มาผัดบัดกึบไม้ไผเว้าอีกแล้วบาด
อืม
เอื้อยยังบ่จักเลยว่าเอื้อยก็เฉยอยู่
เป็นความคิดตัวเอง
โดย
เออเป็นความคิดตัวเอง
อย่าไปคิดแหมบาดนี้นะ พยายาม
โดย
เพิ่นว่าเอื้อน้องเป็นเมืองไผก็ฮักก็แพงเบิดทุกผู้ทุกคนเขาเจ้าน่ะบ่มีผู้เกลียดผู้ชังดอก
พยายามดึงสติตัวเองหั้นล่ะ
โดย
หมอก็เว้าให้ฟังมาเพิ่นเว้าอีกแล้ว
<coughs> หาก็เสียลูกไปผัดสิ
บัดกึบมาหั่นนะ
หาก็เสียลูกไปผัดสิมาเข้าตัวเองบ่ได้ได๋
ก็นั่นแหละยังว่าข้อยเอาไปมาข้อยแล้วสิเป็นบ้าไปอีกซุมื้อ
ก็ แต่ว่าผู้ข้าคิดคันผู้ข้าเป็นแบบนี้ลูก
ไผน่ะ
นะ
เมียจักสิอยู่แบบใดคิด
ฮะ
โดย
อ้าว ส่ำนั้นแหละ
โดยคันว่านั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องได้เด้อที่ว่าตลอดที่ผ่านมาผู้ข้าบ่ได้ลืมขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมี
เพิ่นยังขอบคุณ อั่น
ขอบใจพี่น้องหลาย
พี่น้องเบิดซุคนที่ช่วยเหลือเพิ่นมาอยู่เพิ่นว่า
อยู่ดีมีแรงเนาะ ขอให้ทางคุณที่ตลอดปลอดภัยจ้า
ขอบคุณเบิดซุคนที่ให้กำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายหลาย
อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อ
นั่นแหละอ้ายตามที่เราบอกหั้นแหล้ว
กินว่ากระโพดนี่เอ้ยขนาดต้ม
อ้าย อ้ายอ้าย ตามที่เราบอกหั้นแหล้ว ตั้งสติดีดี
โดย
เจ้าอย่าไปคิดหลาย
นั่นแหละ
คิดหลายแล้วมันมีแนวแทรก
ลุงตัง
เห็นเห็น
เอื้อย
กันนั่น
ได้น้องเห็น
จิตเรา
แล้ว
โดยเห็น
อ่อน
นั่นแล้ว
เห็น
เราผู้อยู่ในพระพุทธพระธรรมนี่เรารู้
เห็นแต่ว่าผู้ข้าจะว่าผู้
แม่
นั่นแหละ
ข้าย้านนะอยู่
ถ้าเจ้าคนละมันจะมันระเบิด
ใช่ว่าแม่แม่เจ้าว่าเจ้าเจ้าแนวดำขึ้นมาไว้ให้น้องนะ
พี่น้องมีต่อหน่อยหนึ่ง
เออจะดำเฮา
เจ้าภาวะมาซะก่อนว่าจะเอาขึ้นมา
เพิ่น เพิ่นได้ อั่นเพิ่นได้อั่นเพิ่นได้อึ่งมาให้กับหัวผัก
โดย
เราก็ได้ข้าวโพดกับหมากถั่วแบ่งคืน <laughs>
แบ่งเจ้าแบ่งคอยคอยแบ่งเจ้าอยู่
เอามันจังบ่เบิด
อ้าวคันแม่น
ที่ตกกันหลายน้องเอ้ยเอื้อยได้เป็นเครื่องสอบแล้วว่าจะเอา
คือบ่เอามาห่อเอื้อย
ก็พอว่าเพิ่นจะเอาขึ้น
บัดบ่ทันได้ฮ้อ
พูดว่า
มา
เนี่ยนี่แล้ว